สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอาร์มฟอร์ดเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Ranger สี่ ประตู XL Plus นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการต่อบลูทูธสำหรับเครื่องเล่นของรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ของ Ford นะครับ จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ยังเป็นเครื่องเล่นแบบเก่าอยู่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทบทวนดูเนาะว่าในส่วนของเจ้าเครื่องเล่นแบบเก่าเนี่ยมันสามารถต่อบลูทูธแบบไหน เดี๋ยวไปดูด้านในรถกันเลยครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องเล่นในตัวของ สี่ ประตู XL Plus ตัวนี้นะครับ จะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนเหมือนรุ่นอื่นนะครับผม ตัวนี้วิธีการต่อบลูทูธนะครับ อันดับแรกเลยเราเปิดเครื่องเสียงก่อนนะครับ กดตรงนี้ อ่า กดเสร็จปุ๊บ หน้าจอขึ้นแบบนี้นะครับ หรือว่ามาเลือกตรง media ก็ได้นะครับ เลือกไปที่ บี ที Audio นะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บ ให้เลือกตรง Device นะครับ ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ยังไม่มีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดตรงคำว่า Add เพิ่มเข้าไปเลยนะครับ ส่วนด้านของโทรศัพท์นะครับ ด้านโทรศัพท์เราก็เข้ามาตรงบลูทูธแล้วก็กดเปิดนะครับผม เดี๋ยวรอมันสแกนหาจับคู่สักครู่นะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แตะเข้าไปเลยนะครับ อ่า ตัวนี้หมายเลขตรงกันนะครับ ยืนยันกดจับคู่ได้เลยทั้งตรงหน้าจอแล้วก็ที่โทรศัพท์นะครับผม อ่า ตอนนี้ได้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผม อ่า Media Auto ได้ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาตัวลองเล่นนะครับ YouTube นั่นเอง เปิดเพลงนะครับ ให้เราเร่งโทรศัพท์ให้สุดก่อนนะครับ อ่า แล้วค่อยมาบวกลบเพิ่มตรงพวงมาลัยนะครับ ถ้าจะเร่งเสียงก็กดบวกได้เลย ถ้าจะลดเสียงก็กดเบาตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ อยากปรับ sound เสียงเองนะครับ มาตรงคำว่า sound ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ สามารถเลือกได้นะครับ จะเพิ่มเบสก็ได้นะครับ จะเพิ่มเบสนะครับ เพิ่มอะไรได้หมดนะครับ สามารถปรับเลือกเองได้เลยนะครับผม ถ้าปรับเสร็จก็กดคำว่าซาวอีกทีหนึ่งก็จะกลับมาหน้าเล่นปกตินะครับ โอเคสำหรับวันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการใช้หน้าจอเครื่องเล่นของตัว XL Plus เบื้องต้นนะครับผม